ครับผมกลับมาเจอกับผม teysanook ของในตัว WoT News เนาะ คืออันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม อันนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ หัวข่าวคือ รับบัญชีพิเศษ World of Tanks สาม วัน ร่วมฉลองไปกับสิ้นปีพร้อมกับ Prime Gaming นะครับผม ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันเนาะ
Who can get things done.
อันนี้ก็มีเรื่องของเขาแจกแล้ว ก็
Trust us, you join.
เชิงประมาณว่าคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ
ten missions four times five experience, one ops, including click, click,
ซึ่งผมคิดว่ามันคุ้มนะเพราะว่าราคาปัจจุบันมันอยู่ที่ประมาณ
and
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทประมาณนี้นะครับผมราคาที่มันลดลงมามันเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ที่ผมสมัครล่าสุดนะ และ Prime Gaming เนี่ยคือมันเป็นในส่วนของ Amazon Prime นะครับผมดังนั้นคุณจะได้ตัวส่วนของ Prime Video ด้วยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เท่าที่ผมดูข้อเสนอของมันนะในประเทศเราอ่ะจะดู Prime Video ได้ด้วย ก็คือดูหนังของ Amazon Prime ได้นะครับผมแล้วก็จะได้ตัวสิทธิ์ของ Prime Gaming ปัจจุบันเนี่ยมีทั้งแจกเกมที่เป็นในแพลตฟอร์มของไอตัวของ Amazon Prime เอง แล้วก็จะเป็นในส่วนของว่าของต่างๆ เช่นคนที่ Dead by Daylight อะครับผมเหมือนเขาจะแถมพวกไอสกุลเงินในเกมให้นะครับผมผมจะมีแจกเป็นประจำเลย แล้วก็อย่าง World of Tanks ก็จะมีแบบเรียกได้ว่าเป็นทุกเทศกาลเลยอะ เออทั้งเรือทั้งรถถังครับผมขึ้นอยู่กับว่าคุณเล่นเกมอะไรบ้างแล้วคุณรับได้หมดเลย มันไม่จำกัดการรับเลยนะ รับได้ทุกเกม พับ จี อะไรเงี้ยมีหมด คือหมายถึงว่าคุณผมอย่างผมเป็นสมัครร้อยสี่เก้าเนี่ยจริงๆนะถ้าเกิดผมไปข้ามไปเล่น พับ จี เป็นประจำ Dead by Daylight ประจำอย่างเงี้ยจะคุ้มมากหรือหลายๆเกมลองไปดูนะครับผมมีข้อเสนออย่างรอคุณอยู่เยอะมาก ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่มันนอกเหนือจาก drop แล้วนอกจากนี้ ตัวตัว Twitch ตัว Twitch Prime หรือว่าตัว Prime Amazon Prime Prime Gaming อะไรพวกนี้นะครับผม พอคุณสมัครใช่ไหมคุณจะได้รับสิทธิ์ตัวของ Twitch ที่ว่าคุณจะสามารถเหมือนกับ Subscribe นะครับผมของช่องไหนก็ได้โดยใช้สิทธิ์ของ Prime Gaming ได้นะครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุน อ่า ผู้สร้างสรรค์ผลงานหรืออะไรต่างๆที่เป็นสตรีมเมอร์บนแพลตฟอร์มของ Twitch นะครับผมเขาก็จะได้รับเหมือนส่วนแบ่งนะครับผมที่ เป็นเหมือนค่าค่าที่คุณสมัครสมาชิกไปเขาก็ได้ส่วนแบ่งเพิ่มเติมในแง่ของที่ว่าเป็นตัวเม็ดเงินจริงๆเลยนะครับผมไม่ได้ว่าเป็น ของอื่นเนาะ ประมาณนี้แต่ทีนี้เราก่อนที่เราจะไปกันเนี่ยเราเรามาดูกันนะครับผมว่าข้อเสนอต่างๆพวกนี้มันมีให้ถึงวันไหนบ้างนะครับ ตัวข้อเสนอตัวนี้จะเป็นส่วนที่ข้อเสนอที่เขาเรียกกันว่า อ่า รับรองโดยวินนี่นะครับผม ในตัว ในตัวเกมเนี่ย จะใช้คำว่ายอมรับโดยวินนี่นะครับผมขอแค่แป๊บรับรองโดยวินนี่เนาะ คือรับรองหรือว่าประมาณว่าเป็นการเหมือนการไม่ใช่ว่ารับประกัน แต่ว่าเป็นแบบอ่า approve อะนะครับผม มันจะเป็นฝรั่งนะผมมันมันมันไม่ใช่การยอมรับ มันก็ใช้การมันก็เป็นการยอมรับเลยแต่ว่ามันผมว่ามันน่าจะมีคำบางอย่างที่ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเล่นคำอะไรกับในตัว ของหนังที่วินนี่เคยเล่น หรือว่าเป็นวลีเด็ดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค สำหรับของต่างๆที่เราพูดถึงเนี่ยครับผม จะรับได้จนถึงวันที่ สิบแปด มกราคมนะครับผมปีหน้าเนาะ แล้วก็เขาก็เตือนมาอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าลืมนะครับผมว่านอกจากตัวของแพ็กเกจตัวนี้แล้วเนี่ยยังมีแพ็กเกจก่อนหน้านี้นะครับผมที่มาเนาะ แล้วก็มีให้เนี่ยก็คือแพ็กเกจก่อนหน้าจะมีให้จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่กดรับได้นะครับผม ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้สมัครตอนนี้ผมแนะนำให้คุณสมัครเพราะคุณจะได้สองแพ็คพร้อมกันเลยนะครับผมแพ็คนี้ ถึงวันที่ สิบแปด มกราคม ส่วนไอ้แพ็คก่อนหน้านี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับผม ของที่ได้นะครับผมก็คือจะเป็นตัว อ่าชุดตกแต่งสองมิติถูกไหมครับ แล้วก็จะเป็นตัว decal หรือว่าเป็นลายตกแต่งเนาะ แล้วก็จะได้เป็นตัวเหรียญ Enforcer นะครับผมประดับในตัว บ้านที่ประจำการของประดับเฉยๆ เพราะประมาณว่าเหมือนกับบอกว่าคุณเคย เข้าร่วมกิจกรรมก็คือว่าเป็นแพ็กเกจนี้เนาะ ของนะครับผมที่บอกไปก็คือในชุดตกแต่งสองมิติเนาะ ได้ ลายตกแต่งนะครับผมได้เหรียญนะครับผมบัญชีพิเศษสามวันนะครับผมเป็นบัญชีพิเศษแบบของ WoT เนาะของ World Tank แล้วก็ภารกิจนะครับผมคูณห้าเนี่ยหลังจากที่เก็บโบนัสประจำวันได้แล้วเนี่ยสิบภารกิจนะครับผมได้ระบบควบคุมการยิงได้คู่มือฝึกฝนรถสากลนะครับผมแล้วก็ได้ตัวที่เป็นทรัพยากรในตัวกิจกรรมเกมนะครับผมอย่างละสองร้อยรวมแล้วเป็นแปดร้อยนะครับผมแปดร้อยชิ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับผมว่ารางวัลที่คุณได้รับเพิ่มเติมเนี่ยตรงจุดนี้ก็คือว่าคุณจะเลือกได้สามอย่างจากรายการต่อไปนี้ครับผมก็คือ Light Metal Scorpion เอส ซี อาร์ วี เอ็ม เอ็ม โฟร์ เอ วัน Revolution นะครับผมแล้วก็ไทหกสองแล้วก็เป็นภารกิจ อ่าคูณห้า ห้าภารกิจแล้วก็ ช็อกโกแลตแท่งเนี่ยห้าแท่งนะครับผม คือตรงนี้ครับผมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมเลือกมาสามอย่าง นะครับผม ในตัวรถเนี่ยจะเป็นรถเช่าสิบสี่วันครับ แต่เมื่อคุณเลือกมาคุณเล่นนอกจากคุณเล่นได้สิบสี่วันแล้วในช่วงเวลาสิบสี่วันเนี่ยครับคุณจะมีโอกาสที่จะเลือกที่จะเลือกซื้อจากร้านค้าพิเศษเนี่ยในราคาส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอย่างตอนนี้ แล้วก็คือมันจะล็อกไว้นะว่าถ้าเกิดคุณมีรถคันนี้แล้วคุณจะเลือกไม่ได้อย่างเช่นถ้าผมมีปอสิอยู่ถ้าเกิดผมมี เอส ซี อาร์ วี เอส วัน อยู่แล้วผมจะเลือกไม่ได้ตอนนี้ที่ผมไม่มีคือ Scorpion ผมก็ถ้าถามผมนะผมจะเลือก Scorpion ก่อน แล้วก็คันอื่นเรามีหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเลือกภารกิจตัวรางวัลอย่างอื่นนะครับผม เนาะใครที่ยังไม่มีรถอันนี้มีโอกาสที่ดีว่าเออมันจะลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนภารกิจที่คุณจะได้รับหลังจากสมัครแพ็คนี้นะครับผมก็คือหนึ่งคือ ภารกิจเนี้ย มันจะมีหลายอย่างเช่นทำ top สิบนะครับผมจะได้ค่าการพลรถสองเท่า แล้วก็จะได้โทเค็นของเหรียญด้วยเพื่อว่าทำรับภารกิจเพิ่มเติมต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็คือทำได้สิบ สิบครั้งต่อวันนะครับผมทำได้ทุกวันไปจนกว่าจะถึงวันที่ สิบแปด มกราคม ซึ่ง ถ้าดูตามนี้เนี่ยนะก็คือแบบโหคุณมันมันคุ้มมากเลยนะ เพราะว่า เรียกได้เลยว่าตรงนี้มันแจกกันเน้นๆ แล้วก็คือแบบ มันไม่มีจำกัดเลยนะครับ ส่วนรางวัลแรกที่ว่าเมื่อเราเก็บสะสมได้พอแค่ได้สิบเหรียญแรกนะครับผมก็จะได้รางวัลเพิ่มเติมคือเครื่องดับเพลิงอัตโนมัติสิบให้ขอโทษครับห้าชิ้น อ่ะทำได้ทำได้ครบยี่สิบครั้งก็จะได้เพิ่มเติมคือ อ่ะชุดปฐมพยาบาลขนาดใหญ่ห้าชิ้น สี่สิบ สี่สิบครั้ง ก็อันนี้นะครับผมว่าเป็นชุดซ่อมขนาดใหญ่ห้าชิ้น ทำครบหกสิบครั้งนะครับผมได้ตัว ได้ตัวเขาเรียกว่า กำลังของรองส่วนตัวเนี่ยที่เป็นบวกให้ที่เป็นบวก ให้กับ ข้าราชการพลรถและข้าราชการอิสระเนี่ย อ่าก็คือว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะหนึ่งชั่วโมงจำนวนห้าชิ้น นะครับผมแล้วก็พอทำครบเก้าสิบครั้งก็คือว่าจริงๆมันคือเก้าวันอะเนาะ วันละสิบภารกิจโหคุณก็จะได้ของที่ตามนี้เลยครับได้ของเพิ่มเติมมาอีกนะ ตามนี้เลยที่เรากล่าวถึงมาแล้วมีทั้งกำลังของส่วนตัวมีทั้งกำลังสำรองผสมด้วย นะครับผมซึ่งซึ่ง เอาตรงๆผมว่าก็ ก็ก็ก็เยอะครบเครื่องอยู่นะครับผมมันเป็นเหมือนกับว่าแจกของอะ ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทผมว่ามันคุ้ม แต่อันนี้เราไม่ได้พูดถึงว่ากรณีที่คุณต้องเติมพรีเมียมทุกเดือนต้องเติมดูทุกเดือนคุณอาจจะมองว่าการมาเติมเพิ่มเติมตรงนี้มันไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าต้องเสียเพิ่มเติมแต่ผมก็มองว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทคุณเหมือนเช่าหนังดูด้วยนะครับผมอันนี้เนาะมันดูหนังได้ด้วย นะครับ ในส่วนของการกดรับนะครับก็คุณจะต้องเชื่อมบัญชี Amazon กับบัญชี Wargaming เข้าด้วยกันก่อนซึ่งผมแนะนำว่า ถ้าคุณจะเชื่อมนะครับผมอย่าเพิ่งไปทำอะไรมาก คุณลองเข้าไปที่หน้าสมัครสมาชิกมันอะ กดสมัครสมาชิกสำเร็จก่อนแล้วก็ ลองเชื่อมกับตัว Wargaming หลังจากนั้นมันจะมีขึ้นมาให้เชื่อมแล้วการเชื่อมผมแนะนำว่าให้ลองมาเช็คที่เบราว์เซอร์ที่ตั้งเป็นเบราว์เซอร์ปริยายหรือ default browser ของคุณด้วยว่าคุณลงชื่อเข้าใช้ในตัวเกมอะด้วยบัญชีอะไรอยู่อันนี้แนะนำสำหรับคนที่ มีหลายบัญชีแล้วก็จะลงชื่อแบบว่าบัญชีค้างไว้เพื่อซื้อของอะไรเงี้ยอยู่ลองกดกดเปิดหน้าเว็บของ World Tank Asia ก่อนนะครับผมแล้วเช็คดูก่อนว่าเป็นหน้าอะไรเพราะบางทีมันจะถามคุณนะว่าเออคุณจะเข้าที่หน้าเว็บของภูมิภาคไหนพอเข้าไปปุ๊บมันแทบจะเชื่อมให้เลยทันทีซึ่งจริงๆแล้วมันถือว่าง่าย แต่ว่าบางทีคุณอาจจะพลาดได้นะครับผมถ้าคุณมีหลายบัญชีเนาะหรือมีใครฝากเล่นอะไรไว้อะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้จริงๆมันแชร์เรื่องแชร์บัญชีเนี่ยเรา ผมว่าเราไม่ต้องมาพูดกันอีกว่ามันมันมันทีมงานทีมงานบอกแล้วว่ามันผิดกฎหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคเราพอเข้าใจกันได้เนาะว่าบางคนก็อาจจะต้องมีเรื่องจำเป็นช่วงเวลาเนี้ยฝากกันเล่นแต่เราผมไม่แนะนำนะทางนี้เราแนะนำว่า เออเป็นไปได้ก็เล่นเองนะครับผมแล้วก็รักษาตัวข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลบัญชีต่างๆเนี่ยให้ปลอดภัยไว้นะครับจะดีที่สุด อันนี้คือวิธีการรับนะครับผมว่ารับของยังไงพอคุณเข้าเกมไปมันจะขึ้นมาว่าเอ้ยเอ้ยได้ของมานะกดเลือกรางวัลสิสิ่งที่เราเลือกได้ก็คือว่าจะเป็นตัว ของหกอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมว่าจะมีให้เลือกอย่างนี้อันนี้ไม่ได้บอกกดรับได้ทั้งหมดเนี่ยเขาจะบอกว่ารับได้สามก็รับได้สามอย่างนะครับผมอย่างไรอย่าง สามอย่างเนาะจัดเป็นเซตเองได้ตามสบายเลยครับผม อันนี้ก็จะบอกว่าก่อนที่เขาเข้าไปก็บอกว่าเอ้ย รับเลยไหมนะครับ ประมาณนี้เนาะเมื่อคุณกดรับเรียบร้อยแล้วไอ้ตัวหน้าต่างนี่จะหายไปไม่ต้องตกใจนะครับคือมันหายไปแต่ว่าของอะไรจะเข้าเก็บเข้าลงรถหมดแน่นอนครับ ถ้าคุณยังไม่ได้รับของหลังจากคุณเชื่อมบัญชีแล้วให้ทำการเชื่อมบัญชีใหม่นะครับผมเชื่อมบัญชี Amazon ใหม่นะครับผมตามวิธีที่แนะนำตามนี้แต่ บทความมันเหมือนบทความมันพังอยู่เดี๋ยวผมส่ง แจ้งเขาให้ นะครับ โอเคของสรุปอีกครั้งหนึ่งคือคุณได้อะไรนะครับผมตัวชุดไอควบคุมการยิงเนี่ยนะครับผมจะเป็นตัว อ่าอุปกรณ์ทดลองเนาะอันนี้ตามที่เห็น โอเคประมาณนี้ครับผม อ่าเอาตรงๆก็คือว่าคุ้มนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจบข่าวนี้เพียงเท่านี้แล้วกันมาว่า อันนี้คือจริงๆแล้วมันคุ้มจริงแล้วก็คุณสมัครไว้ผมว่ามันมีสิทธิประโยชน์นอกเหนือจากเกม World of Tanks ด้วย นะครับ แนะนำเลยเนาะว่าสมัครนะครับผมถ้าคุณมีรายได้เพียงพอเนาะแล้วก็มีงบประมาณที่ว่าจัดสรรไว้ได้แต่แน่นอนว่า คุณอาจจะมันจะคุ้มกว่าอยู่แล้วถ้าเกิดคุณไป <laughs> ซื้ออะไรจากตัวเกมโดยตรงอ่ะเออแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นของแถมนะคุณแบบต้องใช้ Amazon Prime อยู่แล้วอะไรพวกนี้นะครับตามนี้เนาะแจ้งไว้เพื่อทราบว่ามีพวกนี้อยู่นะครับแล้วเจอกันในข่าวต่อไปครับ